สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ยังอยู่ที่เดิมนะครับยังไม่ได้ไปลงนะครับ คลิปปิ้งว่าท่านมาอยู่พี่น้อง นะครับ เป็นอัปเดตสถานการณ์นะครับตอนเช้าๆนะครับสวัสดี เช้าวันเสาร์ที่12นะครับ ลานจอดก็จะ มันก็เตรียมหนีแต่เนาะมื้อเช้านี้เนาะ ผมตื่นมาไม่ทันนะครับท่านผู้ชม <laughs> เขาหนีออกเบิดแล้วครับ ที่จริงจอดเต็มนี่นะครับ คิว 1คิว 2ก็จะเข้าไปลงแล้วนะครับสำหรับแป้ง ทางอื่นนะครับแต่ของผมคิว 1ยังอยู่นะครับของพี่ชาน นะครับ1คิว 2นะครับ คิว 3คิว 4แล้วก็5ผมนะครับ5 6 7เสียกึม นะครับ นี่ก็ตาชาญ <laughs> เพิ่งมานะครับ8 9 10เป็นใครไม่รู้นะครับไม่แน่ใจ จอดเต็มนี่นะครับแป้งทางอื่นเขาก็เข้าไปลงหมดแล้วนะครับแล้วทีนี้ก็ตรงกลางก็เหลือว่างนะครับ ก็จะ ใครที่เข้ามาจอดอยู่ตรงนี้ก็ถอยเข้าเก็บตามช่องนะครับไป เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดู ฝั่งนู้นด้วยนะครับว่า เขาเห็นยังกันนะครับ ไปทางนี้ดีกว่า ภาพก็จะสั่นๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม ฟังนี่เห็นหนังเนาะเนี่ย พอไปลงเดี๋ยว
เอ้ยไป
เอินแล้วไปนอนต่อ <laughs> ให้เจ้าบอกนอนต่อเลยว่าท่าน คลิปปิ้งยังไม่ตื่น กินข้าวไหม
ไปเลย
กินหมดแล้ววะเดี๋ยวแล้วข่อยผู้เดียวเดี๋ยวนอนหอกระตื่นนะ
เบิดจักขวด
สามคืนนะ เบิดสามขวดหลงกันเลย แป้งหลักฐานชัดๆ <laughs> จะได้ลงไงวะ เมาเดี๋ยว
อัน ไปโกดังเก่าครับผม บ่ครับบ่ได้เข้าไปในเอาครับ
ไป นี่ครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูฝั่งนี้ด้วยครับ
ดูนะพยานนะครับอันนี้คนไทย
นี่ครับ
ฮะ
เอาเกี่ยวยังกัน
อ๋อ
นี่ก็เป็นรถเสียแมนนะครับ
ปักเสีย
อันหลอดไฟอันนั้นเดี๋ยว
เอาปักเสียมา
เสียเขียวหลอดสีขาวเดี๋ยว
แม่น
เอาปักเสียอีหลีได้ไหม
ปากเหี่ยว
โอ้นี่ห่าง
เออสวยของ
หลอดจะบาดใช่ไหมนะ
ฟรีเอาคิวให้ฟรีเด้
เออเอาอีคิวก็ไปพะเนี่ยนะ
เอาเปิดกันนะ
ไอ้ฟรีแล้วเราติดตั้งให้ความเนาะ
ลงทูออกวะ
เออ
แบ่งปันนี่ดีป่ะ
ปอด
หลอดสีขาว
แบ่งปันนี่เลย
เห็นไฟตาผมเดียว
ท้องนี่วะ
เห็นมันก็ออกข้างเดียวคืนนะ
เอากับมันปักหลวมว่าเป็นมันห่างกันเลยไปซื้อมาใช่ไหม
เออ
ไม่ได้แค่ปักมันหลุดออก เลยเสียของเลยเสียเงินโดยสาเหตุ
เจ้าบาทพัน
เออ
เท่าไหร่
800
เตี๋ย มันมีอันหนึ่งเขาขายกันอยู่1,500วะ
ก็เลยคนละคนก็เลยได้ของพี่ลำหาขวางเอ้ย
ว่าซื้อเรียนว่าเสียแม่นอีให้ก็ให้ว่าให้ก็ว่าเอา
แบ่งปันกันตัว ไอ้น้องก็แบ่งกันเป็นตัว
เหลี่ยมมื้อนี่ก็ได้มาพี่ไป
แมนอยู่
อันนี้กับพี่เดียวเสียแม่น เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูรถคันนี้ใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศข้างนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมดูเบิ้ลตัดนะครับ อันนี้นะครับ รีแมทมานะครับ เบิ้ลตัดซับระเบิด นะครับ มาดูฝั่งนี้ก่อนครับ แต่ละคนเขาจะกินข้าวกินปลาไป นี่นะครับเป็นไงกินข้าวไป ไอ้ชัน กินแล้ววะ เดี๋ยวนะผมผู้เดียวตัวนี้ มาหอดเดี๋ยวทุ่ม มาหอดย้ำเลย ทีหนึ่งปาดทุ เลียนรถไหม จวดแถวอะ นี่ครับทรัพย์สมบัติทีม
วัดออกมาก่อนน้องมาติมัน
ไอ้วัดอยู่ไหนไอ้วัดกับไส้อันเดียวกันเดี๋ยว โอ้แสดงว่าเจ้าจอดฟังพุ่นเนี่ยเห็นปะ ไอ้วัดไฟหรอ
แม่นตัว
สั้น
เขามาเหลือ3 คันจอดอยู่เขาว่ามันไม่มีมองจอดเขาไปแกล้งคิวมันเลยเขากลับมาแย่นี่โอ้ยกูไงกูอยากมากน้ำ เขามาอยู่จอดไล่เขากลับมาเขา
โอ้ยเก็บสติไว้ได้มันเอียงกับคนอ่ะ มันแป้งเอียงนะครับท่านผู้ชม เมื่อคืนก็ ตื่นสายนะครับเมื่อตอนเช้านะครับเมื่อคืนหมดไป3 ขวด เอียงป่ะครับเอียงนะครับ ขึ้นหมด เปิดไป3 ขวดนะครับ กินเบียร์พี่น้อง เปิด3 ขวดเซ่ไปแทะๆเลย นะครับก็จะเอียงเอียงอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ไปเก็บข้างในดีกว่า นะครับ แต่ตาดเคียงปั้นเนี่ย ลืมข้าว ลืมดาบเคียงเบิดไปกักหนึ่ง กาดอ่ะ นี่ครับ เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับท่านผู้ชม มาอัพคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ตอนแรกก็เต็มนี่แหละครับ ตอนแรกนะครับแต่ว่า ตื่นมาข้าเจ้าก็ไปลงของเนาะ ตื่นมา ก็ไปลงของนะครับ นี่ก็เป็น ทางท้ายนะครับไปลงของกันหมดแล้วครับ รถไอ้ข้าเจ้ามาตั้งแต่อุดรแป้งนี่ยังไง แป้งไทยน้ำเดียว โอ้ลงไปแล้วเขาไปลงแล้ว ของผมท่านชิปปิ้งท่านมาอยู่ <laughs> นี่นะครับ แป้งที่มาที่ยังเนาะว่างั้น ลงไปลงเรียกไปลงแล้วนะครับ เรียกตั้งแต่ ทางกาฬสินธุ์นะครับว่าท่านในเขาจะคันนะ เห็นลงไงวะเนี่ยอยากเมียบ้านเราดิท่านผู้ชม นะครับ ตกค้างก็ตกค้างแล้วไหม ถ้าเป็นชิปปิ้งอีกคนหนึ่งด่วนมากๆนะครับคนที่ผมมาลงเที่ยวก่อนนะครับ โอ้ลุยน้ำเลยเพราะงั้น ผมลุยบ่ได้ครับ ยันแผลติดเชื้อ เป็นเล็บขบแม่พี่น้อง ว่าเศร้าเกีย หลายปีแล้ว นี่ใส่มาน้ำเบิ่นนี่ใส่วันเดียวกันเดี๋ยวนะแม่นเบิดเลยเดี๋ยว
19 คัน
ไม่มันเนี่ย นี่นะครับ หลังจากนี้ผมก็จะไปหากินข้าวกินน้ำนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ รีวิว รถเสี่ยแมนนะครับ ให้เสี่ยแมนเบิ้ลให้ฟังนะครับมันตัดวะ นะครับถ้ามีโอกาสนะครับถ้ามีโอกาสต้องบอกก่อนว่า ถ้ามีโอกาสนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็เขาเจ้าเฮ็ดอีหยังกันอยู่ผมก็บ่อยากไปกวนเพิ่น นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สิไปหากินข้าวท่านผู้ชมนะครับ ฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์นะครับนี่ก็เป็นรถที่มาส่งตู้นะครับ บ่เห็นเสี่ยสุริยะเทีย นะครับสายตู้นะครับ ของผมก็ สายผ้าใบนะครับ ลุยผ้าใบกันจนมือดำมือด้านเบิดพุ่นละนะครับ รถตู้ก็จะดีหน่อยนะครับ เพราะว่าโอ้ยรถตูด เพราะว่าบ่ได้คุ้มผ้านะครับ รถตู้นะครับ เสี่ยแมนถอยออกมาอีกบ่ได้เดียวะนะครับ <laughs> นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผมอธิบายอะไรไม่ถูกต้องหรือคำพูดอะไรที่ไม่เหมาะสมนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งน้ำแน่นะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ